มาแล้วครับ รถครอบครัว สวยๆ สภาพดีมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Wish นะครับ รถ เจ็ด ที่นั่ง รถครอบครัว รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ ปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้ยางใหม่ แม็กสวย สภาพพร้อมใช้ชุดแต่งรอบคันสีสวย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เอกสารครบนะครับ ภาษีปีหน้าเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สภาพโดยรวมสวยครับ สวยๆแบบนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งาน อำนวยความสะดวกเดินทางไปได้หลายคนนะครับ คันนี้สวยๆ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ามีสลูปนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสภาพภายในเป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคันนี่แหละครับ มีสลูปแบบนี้นะครับ รถสวยชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ ใส่ของได้นอนได้ปิกนิกได้ค้าขายได้นะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ คันนี้ สอง มือจากป้ายแดงนะครับ ใครที่ชอบและกำลังหา Toyota Wish นะครับ ลองชมทดลองขับได้นะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ ไปชมเช็คทดลองขับนะครับ โทรเจรจากันก่อนได้เลยครับ ขอรูปขอคลิปขอวิดีโอก็ได้นะครับ รถสภาพโดยรวมคือสวยนะครับ แบบนี้เลยครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก Abs นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสีสันสวยงามเงาฉ่ำดำดุแบบนี้ ถูกใจนะครับ โทรได้เลยครับ โทรได้เลย รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทยนะครับ รถดีๆแบบนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ โดยรวมคือรถสวยพร้อมใช้นะครับ รุ่นนี้เป็นที่แน่นอนครับว่าทนทานแล้วก็ดูแลง่ายอะไรหาได้สบายใจใช้ได้สบายใจนะครับ อะไรเยอะครับ และก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกับราคาสัญญาณกลางนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถประมาณวิ่งไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ จากปี สองพันสี่ จนปัจจุบัน ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คมาให้นะครับ สมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจ คัดเช็คเก็บงานดูแลระบบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ดูได้ทดลองขับได้เลยครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปได้เลยครับ รถดีๆนำมาฝากนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครหารถสวย คัดรถสวย คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดเราเช็คการันตีไปเลยครับ ดีๆแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ สำหรับที่ตัดสินใจสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอและก็คัดสรรมาฝากแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ รถสวยๆดีๆแบบนี้มาแล้วครับ มาแล้ว รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ น้องๆหนูๆนั่งด้านหลังครับ ก็เป็นตัวเลือกแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจได้เลย ฝากด้วยครับ สวยจริงๆคันนี้สภาพสวยจริงๆ บอกเลยว่าสวยมากครับ